ครับวันนี้ช่างโรงกลึง .com นะครับได้มาท้าพิสูจน์ทดลองกันนะครับจากการที่เราได้ดู ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอจาก YouTube จาก Facebook นะครับเรื่องของการใช้งาน Centerfix ใช้งานตัว edgefinder ตัวนี้นะครับซึ่ง ที่ผมเคยกล่าวไปว่าต้องใช้รอบอยู่ประมาณ 400 ถึง 600 รอบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เคยเห็นผมเองก็เคยเห็นอยู่ใน กล่องนะครับคำอธิบายการใช้งาน นะครับ ของตัวอุปกรณ์ตัวนี้เวลาซื้อมาใหม่ๆก็เคยเห็นว่าอยู่ 400 ถึง 600 รอบ นะครับแต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ รอบที่มันสามารถทำได้เนี่ยนะครับในช่วงรอบต่างๆนะครับ มันจะ มีผลอะไรบ้างนะครับเราจะทดสอบกันอยู่ที่ช่วง 200 รอบถึง 800 รอบนะครับถ้าเกิน 800 รอบนี่ทางผมไม่มั่นใจว่ามันจะหลุดกระเด็นไปหรือไม่นะครับก็เลยทดสอบกันที่ 200 ถึง 500 รอบนะครับช่วงแรกนะครับเรามา เปิดเครื่องกันที่รอบประมาณ 500 ซึ่งเป็นรอบที่เพื่อนๆชาวช่างคงได้เคยรับรู้รับทราบกัน ได้รับการสอนการฝึกอบรมกันมาว่าอยู่ใช้รอบประมาณ 500 รอบนะครับ เราเปิดรอบที่ 500 รอบกันก่อนนะครับ 500 รอบก็จะหมุนเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับ เครื่องของผมไม่สามารถตั้ง 500 ได้พอดีนะครับแต่ก็เป็น 517 รอบนะครับ 517 รอบปั๊บนะครับ อันนี้เราก็จะหมุนมาแตะ นะครับ แตะขอบนะครับแล้วเซตศูนย์นะครับ แตะขอบเซตศูนย์นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราเซตศูนย์ นะครับ ก็หมุนที่ 500 รอบตอนนี้นะครับ หัวเครื่องก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราปรับรอบเป็นเดี๋ยวขยับออกมานะครับ ออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ปรับรอบกันเป็นที่สักประมาณ 600 รอบนะครับ ประมาณ 600 นะครับได้ 608 รอบต่อนาทีมาดูการแตะนะครับว่าจะเบี่ยงเบนเพี้ยนจาก ครั้งที่แล้ว มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าตามหลักการก็คงจะไม่เพี้ยน นะครับเพราะรอบ ที่ใช้อยู่ นะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับจนหนีศูนย์นะครับโดยการหนีศูนย์ปั๊บตอนนี้หนีศูนย์แล้วนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ ก็ยังตรงศูนย์ตรงกันที่รอบ600กับ500ก็ได้ตำแหน่งเดียวกันเดี๋ยวเราปรับรอบขยับออกมานะครับ แล้วก็ปรับรอบกันเป็นที่ ประมาณ700รอบ ตอนนี้ได้ 705 รอบต่อนาที ครับ เห็นแล้วครับ speed ปัจจุบัน700แต่เราก็ขยับ ลงไปครับขยับ เข้าไปเรื่อยๆครับ จนเกิดการหนีศูนย์ ครับตอนนี้หนีศูนย์ครับขยับเข้าช้าๆนะครับมาดูที่หน้าจอ นะครับตำแหน่งเองก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับแสดงว่าที่ผ่านมาครับรอบ500 600 700ก็ยังได้ ค่าที่ตรงกันอยู่นะครับมาดูเทสกันที่800แล้วนะครับ รอบที่ประมาณ800นะครับ เราขยับ แตะกันไปนะครับ แตะเข้าไปช้าๆนะครับขยับช้าๆช้าๆ นะครับจนมันหนีศูนย์กัน ปั๊บหนีศูนย์ไปปั๊บนะครับหนีศูนย์แล้วตำแหน่งจุดตรงนี้มาดูที่หน้าจอ ยังตรงอยู่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นการทดสอบนะครับช่วง500 600 700และ800ครับรอบต่อไปเรามาเทสที่400กันนะครับ รอบ400ปรับรอบลงไปนะครับ400ครับผมเดี๋ยวลองมาแตะกันอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้ก็หนีศูนย์แล้วนะครับ ครับตอนนี้หยุด มาดูที่หน้าจอ ยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมกันอยู่นะครับที่รอบ400รอบปรับเป็น300รอบครับ ประมาณ300นะครับ เราได้ประมาณ291นะครับโอเคครับ มาแตะกันอีกทีนึงนะครับ ดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ขยับแตะแล้วนะครับ ก็ได้ที่ตำแหน่งที่ 0 0เหมือนเดิมนะครับเทสครั้งสุดท้ายนะครับที่ตำแหน่ง200รอบ ที่รอบ200รอบประมาณ200รอบนะครับ ครับโอเคครับ200นิดๆนะครับ มาแตะนะครับแล้วลองดู ก็เกิดการหนีศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เครื่องของผมนะครับก็เกิดการเพี้ยนอยู่ประมาณ20ไมครอน นะครับ ก็เป็นการพิสูจน์การทดลองนะครับ เรื่องของการใช้งาน Centerfix ตัวนี้นะครับ ว่า มันใช้งานอยู่ที่รอบได้ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นการทดสอบทดลองของช่างโรงกลึงเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากต้องการความมั่นใจความ ถูกต้องแน่นอนว่าจะต้องใช้รอบประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามารถทดสอบกันที่เครื่องจักรเครื่องมือของตัว เพื่อนๆเองได้นะครับ